สวัสดีจ้า ที่เห็นอยู่นี่คือหน้า Bowland College แล้ววันนี้เราจะพาไปดูห้องกัน ห้องที่เราอยู่นั้นคือ one bedroom flat จ้า Bowland College จะเป็น college ที่อยู่ตรงกลางมหาลัยเลยนะคะ จะติดกับ Alexandra Square เลย ถ้าดูตามคลิปนี้จะเห็นว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ ถือว่าเป็นทำเลทองเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าสะดวกสุดๆเลย ใกล้กับทั้งรถบัสนะคะ แล้วก็ร้านขายของต่างๆด้วย ถึงห้องแล้วจ้า เข้าไปดูกันเลย เข้ามาในห้องนะคะ ทางซ้ายมือของเราจะเป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนเราจะเป็นไซส์ double bed นะคะ ก็คือจะนอนได้สองคนแหละ แต่ก็จะเบียดเบียดกันหน่อยนะ ก็มีตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของให้เยอะแยะพอสมควรเลยค่ะ ส่วนห้องถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำของเรามีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ ก็กว้างอยู่นะ แต่ว่าห้องอื่นก็ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ดวงเลย ส่วนด้านหน้าทางเข้านะคะ ถ้าที่สังเกตด้านซ้ายเนาะจะมีที่แขวนเสื้อโค้ทให้ด้วยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นบริเวณห้องครัวและห้องนั่งเล่นค่ะ แต่ละห้องที่ได้เนี่ยก็จะ layout ต่างกันนะ ไม่ได้เหมือนกันทุกห้องนะคะ ของเรามันรวมกันเลย มันก็จะเลยดูค่อนข้างกว้างนิดนึง ส่วนพวกเก้าอี้ชั้นวางของเขามีให้หมดนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นให้ ตู้เย็นก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ ใส่อยู่สองคนน่ะใช้เหลือเฟือเลย แล้วก็จะมีในส่วนของไมโครเวฟที่เขามีให้นะคะ มีเตาให้ ส่วนเครื่องปรุงกระทะต่างๆเนี่ยต้องซื้อเองนะ ที่มีให้ก็คือเตาปิ้งขนมปังค่ะ แล้วก็กาต้มน้ำ ถาดช้อนส้อมข้างๆนั้นเขาก็ให้มานะคะ แล้วก็ส่วนในตู้เนี่ยก็จะมีให้พวกเตารีด โต๊ะรีดผ้านะคะ มีไม้ม็อบ ไม้กวาดเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ของจุกจิกนิดหน่อย แล้วก็มีเตาอบให้ด้วย แต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะอันเนี้ย เพราะว่ามันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ และไม่อยากทำความสะอาด ตู้เก็บของก็มีให้เยอะนะคะ พอสมควรเลย ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งค่ะว่าเขามีเครื่องดูดฝุ่นให้ด้วยนะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย